นานมาแล้วเมื่อกาลครั้งหนึ่ง ทศกัณฐ์เคยเกิดเป็นนันทก เป็นยักษ์รับใช้ที่จะคอยล้างเท้าให้เทวดา ที่มาเข้าเฝ้าพระอิศวรอยู่บริเวณตีนเขาไกรลาส แต่ด้วยความที่เป็นแค่บริวารต่ำต้อยนะครับ เวลาที่เหล่าเทวดาแวะเวียนกันเข้ามาเข้าเฝ้าพระอิศวร ก็จะมีจับหัวนันทกบ้าง ตบหัวเล่นบ้าง และที่สำคัญก็คือ จะถอนผมของนันทกติดมือไปด้วยทุกครั้ง ที่นันทกก้มหน้าล้างเท้าให้ ซึ่งเหตุการณ์อย่างนี้ก็เกิดขึ้นมาเป็นเวลานาน จนนันทกเกิดความเคียดแค้นและโมโหอย่างมาก เพราะจากที่เคยมีผมก็กลายเป็นยักษ์หัวล้านไปซะแล้ว ก็เลยเกิดความเคียดแค้นขึ้นมา เมื่อเทวดาเห็นนันทกหัวล้าน ก็เกิดความขำขันและยิ่งแกล้งหนักเข้าไปอีก ไม่มีสำนึกเลยนะครับ ยิ่งแกล้งนันทกเข้าไปทุกวัน เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว แน่นอนว่าความอดทนย่อมมีขีดจำกัด ในวันหนึ่งที่นันทกทนไม่ไหวอีกต่อไป จึงได้ทำพิธีขออ้อนวอนต่อพระอิศวร ให้ตนได้รับพรวิเศษคือมีนิ้วเพชร เมื่อชี้ไปที่ใครก็สามารถทำให้ตายได้ เพราะเห็นว่านันทกก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความดีมาตลอดเวลา เป็นเวลาช้านานมาก พระอิศวรจึงประทานพรให้นันทกมีนิ้วเพชรตามที่ขอ และเรื่องราววุ่นวายก็เริ่มต้นหลังจากนั้นแหละครับ เมื่อนันทกมีนิ้วเพชรที่สามารถชี้ไปที่ใครก็ตายได้ เวลาที่เหล่าเทวดามาขอเฝ้าพระอิศวร และถ้ามีเทวดาองค์ใดถอนผมของนันทกเล่นอย่างสนุกสนานอีกครั้งแล้วก็ นันทกก็จะใช้นิ้วเพชรชี้ไปที่เทวดาองค์นั้น เทวดาจึงตายไปมากมาย จากนิ้วเพชรของนันทก เมื่อเห็นว่าไม่มีใครต้านทานนิ้วเพชรของตนได้ นันทกก็เกิดความลำพองใจ นึกลองดีไปทำร้ายบรรดาเทวดาตนอื่นจนเกิดความปั่นป่วนไปหมดเลย เหล่าเทวดาที่ทนไม่ไหวก็ได้มาขอทูลต่อพระอิศวรให้ช่วยจัดการ พระอิศวรจึงมีรับสั่งให้พระนารายณ์มาปราบนันทก พระนารายณ์จึงแปลงกายเป็นนางอัปสรมาเพื่อจัดการนันทก ฝ่ายเจ้ายักษ์นันทกผู้เหิมเกริม เห็นนางอัปสรก็อยากจะเข้าไปเกลียวพราน พยายามจะเข้าไปพูดคุยกับนางอัปสรตนนั้นโดยไม่รู้ว่าเป็นร่างอวตารของพระนารายณ์ นางอัปสรเห็นว่านันทกหลงเสน่ห์แล้วก็เริ่มร่ายรำและพูดเป็นเชิงเย้าว่า เราเป็นแค่นางรำถ้าหากปรารถนา ที่จะมีคู่ คู่ของเราก็ต้องร่ายรำได้เช่นเดียวกับเรา และนันทกก็หลงกลของพระนารายณ์เข้าเต็มประตูเลย เมื่อนางอัปสรร่ายรำและบอกให้นันทกทำตามนางไปทุกท่าไม่ว่าจะเป็นท่ารำใดๆ นันทกก็ทำตามนางไปหมดด้วยความหลงไหล และกระทั่งเมื่อรำมาถึงเพลงนักราช ฟ้อนหางซึ่งเป็นท่าที่จะต้องชี้นิ้วไปที่ขา นันทกก็ไม่ได้เอะใจอะไร เพราะกำลังเพลิดเพลินไปกับการฟ้อนรำจึงชี้นิ้วไปที่ขา เมื่อนันทกชี้นิ้วเพชรไปที่ขาตนเองแล้ว ก่อนจะล้มฟุบลงทันที เมื่อโดนอิทธิฤทธิ์ของนิ้วเพชรแล้ว และในตอนนั้นเองที่นางเทพอัปสรแสนสวยกลับกลายเป็นพระนารายณ์ขึ้นเหยียบบนร่างของนันทก เมื่อเจ้ายักษ์ได้เห็นร่างที่แท้จริงของเทพอัปสรแล้ว ก็ร้องถามว่า เพราะอะไรทำไมพระนารายณ์จะต้องมาฆ่าตนด้วย พระนารายณ์ก็บอกว่า เพราะความผิดที่นันทกไล่สังหารเทวดาโดยพละการ ใช้นิ้วเพชรตามใจชอบ ฝ่ายนันทกเมื่อได้ยินดังนั้นก็ร้องออกมาอย่างไม่พอใจว่าทำไมพระนารายณ์ถึงไม่มาสู้กันซึ่งๆหน้าเล่า พระนารายณ์นั้นเป็นถึงเทพสีกรอนและมีอาวุธประจำกายมากมาย ส่วนตนเป็นแค่ยักษ์มีสองแขนเท่านั้นเอง พระนารายณ์จึงบอกว่าให้นันทกนั้นไปเกิดเป็นยักษ์มี10หน้า20มือ ส่วนพระองค์จะลงมาเกิดเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาที่มีสองแขนสองมือ และแล้วเมื่อถึงตอนนั้น พระองค์จะไปปราบนันทกอีกครั้ง เรื่องราวของนันทกในตอนที่ยังเป็นนันทกก็จบลงตรงที่ถูกพระนารายณ์สังหารนั่นเอง ต่อมาพระนารายณ์ก็อวตารลงมาเป็นพระราม และนันทกก็ได้มาเกิดเป็นในร่างยักษ์10หน้า20มือ จึงได้รับการเรียกขานว่าทศกัณฐ์นั่นเอง ทศกัณฐ์เป็นโอรสของท้าวลัดเตียนและนางลัดดาแห่งกรุงลงกา มีพี่น้องทั้งหมด6คนด้วยกันได้แก่ กุมภัณฑ์ พิเภท ทูลคละ ตรีเสียนและนางสัมมนักขา ทศกัณฐ์เป็นยักษ์ที่มีความมักมาก จุดเริ่มต้นทุกอย่างก็เกิดจากที่ทศกัณฐ์ได้ยินนางสมนักขาผู้เป็นน้องเล่าถึงความงามของนางสีดาให้ฟัง ก็เกิดความหลงใหลและต้องการที่จะได้มาครอบครอง ทั้งๆที่ตนนั้นก็มีเมียอยู่แล้ว ในเรื่องนั้นเราจะเห็นว่าทศกัณฐ์มีเมียมากมาย ทั้งที่เป็นคนปกติ เป็นยักษ์บ้าง เป็นช้างบ้าง เป็นปลาบ้าง ซึ่งบรรดาลูกๆที่เกิดจากเมียทั้งหมดนั้น ก็ได้มีส่วนในสงครามยิ่งใหญ่ครั้งนี้ และล้มตายจนเกือบสูญสิ้นทั้งเผ่าพันธุ์ ไม่เพียงแต่ลูกๆเท่านั้น ที่ต้องมาตายเพราะความโลภมากของทศกัณฐ์ที่อยากจะได้ตัวนางสีดา แต่พี่น้องและเพื่อนพ้องทั้งหลายก็เอาชีวิตมาทิ้งไม่ต่างกันเลย เมื่อยักษ์ทศกัณฐ์รู้ถึงความงามของนางสีดาแล้ว จึงได้ไปลักพาตัวนางสีดามาที่เมืองกรุงลงกาของตนนั่นเอง เพื่อว่าจะเอามาเป็นมเหสีของตน ด้วยว่านางสีดานั้นมีความสวยสดงดงามมาก ฉะนั้นแล้วตนเองจึงไปช่วงชิงมาให้จงได้ และในที่สุดยักษ์ทศกัณฐ์ก็ได้มา ถึงแม้ว่ายักษ์ทศกัณฐ์จะได้ตัวนางสีดามาแล้ว แต่ก็ได้แค่ตัว ส่วนใจนั้นไม่ได้ เพราะนางไม่ได้รักทศกัณฐ์เลยแม้แต่น้อยนิด แม้แต่นิดเดียวนั่นเอง มีแต่ทศกัณฐ์เท่านั้นล่ะครับ ที่หลงรักนางจนหัวปักหัวปำ เพราะนางเองก็มีคนรักอยู่แล้วคือพระนารายณ์ นางนั้นหลงรักพระนารายณ์และรักพระนารายณ์เพียงคนเดียว พระนารายณ์เมื่อทราบข่าวว่าคนรักของตนได้ถูกลักพาตัวไป คือยักษ์ทศกัณฐ์ได้ลักพาตัวไปที่เมืองกรุงลงกา เหตุฉะนั้นแล้วพระนารายณ์จึงได้ออกตามหาและไปช่วยเหลือนางสีดาคนรักของตน เมื่อพระนารายณ์ได้เข้าไปที่เมืองกรุงลงกาแล้ว ตนเองจึงได้แอบเข้าไปที่ห้องนอนของยักษ์ทศกัณฐ์ จึงได้เห็นนางสีดาคนรักของตนที่ได้อยู่กับทศกัณฐ์ ตอนนั้นทศกัณฐ์นอนหลับอยู่ เหตุฉะนั้นแล้วพระนารายณ์จึงได้เข้าไปแอบพานางสีดาออกมาจากห้อง เมื่อพระนารายณ์ได้นำนางสีดาออกจากนอกเมือง ยังไม่ถึงหนึ่งก้าวด้วยซ้ำ ยักษ์ทศกัณฐ์ก็ได้ตื่นขึ้นมา แล้วก็ได้ออกตามหานางสีดา และได้เห็นนางสีดากับพระนารายณ์กำลังหนีเข้าไปในป่าลึก ทศกัณฐ์และบริวารทั้งหลายของเขาก็ได้ไปไล่ล่าตามนางสีดากับพระนารายณ์ จึงเกิดการต่อสู้และปะทะกัน ลูกน้องของทศกัณฐ์โดนพระนารายณ์จัดการล้มตายไปจนหมด จนสุดท้ายก็ยังเหลือแค่ทศกัณฐ์คนเดียวนะครับ เหตุฉะนั้นแล้วยังเหลือเพียงทศกัณฐ์และพระนารายณ์เท่านั้นที่จะดวลและต่อสู้กันต่อ นั่นก็หมายความว่าถ้าใครชนะก็จะเป็นฝ่ายได้ตัวนางสีดาไปครอบครองนั่นเอง และการต่อสู้ก็ได้ดำเนินไปอย่างยาวนาน กินเวลาไปหลายวันเลยทีเดียว การต่อสู้นั้นได้สูสีและดุเดือดมากๆ ซึ่งว่าต่างฝ่ายต่างก็มีฝีมือ ต่างฝ่ายต่างก็มีความเก่งในตัวเองอยู่แล้ว ซึ่งต่างฝ่ายต่างก็บาดเจ็บมาก ในขณะนั้นเอง พระนารายณ์ก็ได้เอามีดฟาดเข้าที่คอของท้าวทศกัณฐ์ เหตุฉะนั้นจึงทำให้คอหรือว่าหัวของท้าวทศกัณฐ์นั้นได้หล่นลงที่พื้น พระนารายณ์ก็ดีใจว่าตนเองได้ปราบท้าวทศกัณฐ์ได้แล้ว แต่ว่าท้าวทศกัณฐ์ไม่ตายนะครับ หัวนั้นก็ได้งอกขึ้นมาใหม่ ทำไมจึงไม่ตายนั่นหรือ ก็เพราะว่าหัวใจของท้าวทศกัณฐ์นั้นฝากไว้อยู่ที่ถ้ำ นั่นก็หมายความว่าท้าวทศกัณฐ์จะเป็นอมตะนั่นเอง จะแทงจะฟันยังไงก็ไม่ตาย เพราะว่าหัวใจของเขานั้นได้แยกไปไว้ที่ถ้ำแห่งหนึ่ง ท้าวทศกัณฐ์ก็หัวเราะเยาะเย้ยพระนารายณ์ว่าข้าไม่มีวันตายหรอก เพราะว่าหัวใจของข้านั้นไม่ได้อยู่กับตัว หัวใจของข้านั้นเก็บไว้ที่ถ้ำแล้ว เจ้าจะทำยังไงกับข้าก็ได้ ข้าไม่มีวันตาย เพราะว่าข้าเป็นอมตะนั่นเอง เมื่อพระนารายณ์ได้รู้เหตุฉะนั้นแล้ว จึงสั่งให้หนุมานเข้าไปทำลายหัวใจของท้าวทศกัณฐ์ในถ้ำ โดยที่ท้าวทศกัณฐ์นั้นยังไม่รู้เลยว่าหนุมานนั้นได้ลักลอบเข้าไปในถ้ำเพื่อว่าจะไปทำลายหัวใจของตนเสียแล้ว เมื่อได้พูดกันเสร็จก็ได้ต่อสู้กันไปอีก ท้าวทศกัณฐ์ได้สู้อย่างประมาท เพราะว่าตนเองนั้นเป็นอมตะ สู้แบบเล่นๆไป ทำให้พระนารายณ์ได้ฟันได้แทงกี่ครั้งก็ไม่ตาย ฟันกี่ครั้งก็ได้งอกออกมาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นมือหรือเศียรหรือหัว ก็จะงอกขึ้นมาใหม่ในทันทีหลังจากที่ฟัน ในขณะที่ต่อสู้กันนั้น ท้าวทศกัณฐ์ก็ได้เปรียบพระนารายณ์นะครับ และพระนารายณ์ก็ได้กระอักเลือดบาดเจ็บนอนอยู่กับพื้น ท้าวทศกัณฐ์กำลังจะสังหารหรือว่าฆ่าพระนารายณ์ทิ้งเสีย และแล้วหนุมานที่เข้าไปในถ้ำก็ได้ทำลายหัวใจ เหตุฉะนั้นแล้วท้าวทศกัณฐ์ก็ได้สิ้นลมหายใจในขณะที่กำลังจะเข้าไปโจมตีครั้งสุดท้ายใส่พระนารายณ์นั่นเอง และนี่คือเรื่องราวและจุดกำเนิดของยักษ์ทศกัณฐ์นะครับ ดูๆแล้วก็น่าสงสารยักษ์ทศกัณฐ์นะครับ เมื่อเป็นนันทกอยู่สวรรค์ ก็เป็นคนรับใช้ล้างเท้าให้เทวดา ก็โดนเทวดานั้นรังแก และก็ถอนผมของนันทกจนเป็นยักษ์หัวล้าน พอเกิดมาเป็นยักษ์ทศกัณฐ์ในโลกมนุษย์แล้ว ก็โดนพระนารายณ์ได้จัดการ และก็ฆ่าทิ้งอีกที ดูไปดูมาแล้วก็น่าสงสารเหมือนกันนะเนี่ย เรื่องราวของนันทกและว่ายักษ์ทศกัณฐ์ ถ้าหากว่าทุกคนฟังและดูจบแล้ว ผมขอฝากทุกคนกดติดตาม และกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในช่องของผมต่อไป ขอบคุณครับ